จ้ากับข้าวอันแรกก็คือ ผัดกุ้งสดใส่ผัก รวม น่าอร่อยไหมคะ กุ้งสด ได้หนึ่งอย่างแล้วได้หนึ่งอย่างแล้ว นี่ต้มเสร็จแล้วเด้อค่ะนี่สิล้างสาคูเลยค่ะนี่ล้างเรียบร้อยแล้วเราจะมากรองเอา เราจะมากรองสาคูนะคะ กรองก่อน มากรอง <coughs> กรองให้น้ำออกนะคะนี่ กรองให้น้ำออกกรองให้น้ำสาคูออก เอา อืมสะเด็ดน้ำแล้ว สาคูใบเตยนะคะสาคูใบเตย สาคูใบเตย กับข้าวโพด สาคูใบเตยกับข้าวโพดแล้วก็เฮาก็สิ มีลาบงัวมีต้มงัวนี่จ้ะ มีลาบมีต้ม ผัดผักเราก็เสร็จแล้วแล้วก็ทอดไก่ เดี๋ยวเราทำต่อก่อนเด้อค่ะเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สาคูใบเตยเราเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อจ้า เริ่มหมักไก่ละ หมักไก่ทอดอีกเมนู หมักให้เข้าที่ อืม ไก่เราก็เริ่มได้ที่แล้ว
มันก็ได้ที่
ทอดไก่แล้วค่ะเดี๋ยวทอดไก่ทอดไก่ทอดไก่ นี่ทอดไก่ อันนี้ต้มงัวจ้านี่ต้มงัว นี่มีหลายอย่างอยู่เด้อนี่ก็ต้มวัวเด้อนี่ บังแสงไฟนี่ต้มวัวค่อยเด้อนี่ <laughs> บังแสงไฟ นี่ก็เตรียมผัก โอ้ลูกฟานผัก นี่ แม่อะไรนะ แม่เพชรลูกชายสองนี่แม่เพชรลูกชายสอง อยู่นี่เด้อหลงตะซื้อลูก
มันบ่เห็นแม่มาคนพี่
นี่ กำลังลาบงัวเด้อพริกป่นลงไปข้าวคั่วใส่ข้าวคั่ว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 ใส่ผงนัวลงไปแซ่บหลาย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 แซ่บน้อย <coughs> หอมสะระแหน่ใส่ลงไปซีหอมใส่ลงไปแล้วก็ไปใส่ต้ม
เอาตัวนี้อะไร
ทอดไก่เฮากะนี่แหละจ้ะนี่ทอดไก่ทอดบ่ทันแล้วเด้อันนี้ของก็แล้วอันเดียว อันนี้ก็ลาบงัวลาบงัวเฮาก็สิคั่วอยู่ก่อนค่ะลาบงัวนี่ก็ต้มวัวต้มวัวเลยค่ะนี่น่ากินไหมกำลังอุ่นนี่ทอดไก่เราหาอะไรทอด
บ่ฮ้อน
ทอดไก่ทอดไก่เดี๋ยวเราสิเอาไปคั่วเด้อค่ะนี่คั่วให้มันสุกก่อนเด้อนี่ ไปคั่วก่อนนะคะ ไปคั่วไป คั่วลาบคั่วลาบ คั่วให้มันสุก
หอยหน้าหนาวค่ะ
คั่วลาบเราก็สุกแล้วค่ะคั่วลาบสุกแล้วเด้อ เพราะว่าเราไปเฮ็ดไปวัดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปวัดเราต้องทำสุก เราต้องทำลาบสุก
ตรงนี้แบบนี้
ไก่ก็ทอดเข้ามาแล้ว
ไม่เนี่ย
อีกหนึ่ง เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมเรียบร้อยนะคะ ต้มเราก็กำลังอุ่นอยู่เด้อค่ะต้มก็กำลังอุ่นอยู่ อุ่นให้มันร้อนจักหน่อยเพราะว่าเราต้มแต่ดึกมันก็เย็นเนาะ นี่กำลังอุ่น ต้มหัวเรากำลังอุ่น ต้มแต่ดึกหลายกะ เราก็ต้องอุ่นจักหน่อยเดี๋ยวเราจะเอาหอมใส่ แล้วเราค่อยเอาหอมใส่ เติมหอมลงไปอีก
เออ
เติมหอมลงมาอีกก่อนมาอีก
ไปแล้วไม่ถอน เราจะไปอยู่เฮียนประมาณ
ไปเอาไปใส่รถ